เรือโป๊ะเบาท่านผู้ชมดูพี่กัปตันนะก็ตีวงไปนู่นเลย พี่กัปตันตีวงไปฝั่งนู้นเลยนะคะ จะเอาเรือโป๊ะเบาเข้าไปรับสินค้าที่ตำบลบ่อพงอำเภอนครหลวง อ๋อ วิ่งทวนน้ำทวนลมท่านผู้ชม ลมแรงเลยนะ ตอนนี้อากาศเย็น อากาศเย็นไม่มีแดดนะคะ หนาวเย็นค่ะ เดือนมีนาลมหนาวมาได้ไง <laughs> จะสิ้นเดือนมีนาแล้วหนาวเฉย ดูพี่กัปตันนะคะ ประสบการณ์สูงท่านผู้ชม เลี้ยวตัวเองไปอยู่ฝั่งนู้นเลยชิดซ้ายเลยนะ เห็นไหมเรือโป๊ะมาอยู่ตรงกลางแม่น้ำพอดีฝีมือฝีมือกระบวนยาวๆนะคะท่านผู้ชมไม่ได้สั้นๆสี่เรือโป๊ะเรือโป๊ะลำใหญ่ขนาดใหญ่บึ้มนะคะ ใหญ่บึ้มบั้มเลยลำหน้าเนี่ย เรือโป๊ะมี หลายขนาดนะคะ ตั้งแต่800 ตันถึง 3,200 ตันนะคะ ความจุ ลำหน้านี่ใหญ่มาก นี่มีใหญ่กว่านี้อีก <laughs> ลำหน้ากับลำสุดท้ายต่างกันลิบเลย เดินทางมาทั้งคืนนะท่านผู้ชมไฟยังไม่ปิดเลย วิ่งกันมายาวๆนะคะ ส่งท้ายโดย นำพลวานิช ตอง888โอ้ยลมแรง <laughs> หนาวสิล่ะ จังหวัดไหนหนาว คอมเมนต์มาบอกหน่อย อยุธยาหนาวแบบนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ 21 มีนาคม 2568 นะคะท่านผู้ชมอากาศหนาวเย็น ลมหนาวมา 2-3 วันแล้วที่อยุธยา ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ไม่มีฝนตกนะคะ หนาวหนาว เย็นละเยือก ไปพี่กัปตัน เมื่อกี้โยไปอยู่ฝั่งซ้าย ตอนนี้ก็โยมาอยู่ฝั่งขวา สไลด์โค้งสวยๆของพี่กัปตัน เรือโป๊ะไม่ได้ใส่น้ำนะคะ ทำความสะอาดเรือมาเรียบร้อยคลุมผ้าเต็นท์กันฝนลง พร้อมที่จะเอาสินค้าใหม่ลงได้ทันที ท้องเรือสะอาดว่างั้นเถอะ ไปเร็วมากเลยนะคะท่านผู้ชมวิ่งไปแบบฉิวๆเลย ทวนทั้งน้ำทวนทั้งลมที่กัปตันเบื้องหน้าเร่งเต็มที่นะคะเสียงดังกระหึ่ม โอ้ เรือตรงท้ายดึงนะคะท่านผู้ชม นำพลวานิชตอง88สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชม มาไหว้พระขอพรนะคะ มาวัดพนัญเชิงก็จะเจอเรือพวกนี้นะคะ เรือโป๊ะเหล็ก เรือโป๊ะบรรทุกสินค้าวิ่งเข้าวิ่งออกกันทั้งวันเลยท่านผู้ชม สะดวกก็มาเที่ยวกันนะคะไหว้พระขอพร ดูนกตีกันหน่อย <laughs> ตีกันซะแล้ว ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ชมบรรยากาศนะตีกันแล้วบินตามกันไปทำไมอ่ะ เป็นละเลียดน้ำเลย เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์พูดคุยกับตุ้มขอบคุณที่มารับชมแบบเป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กด love กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ โอ้โหลมปะทะ โอ้ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ